สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวเอเวอร์ตันทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง โจทย์ใหญ่ที่เดวิดมอยต้องเจอ ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับ คือสภาพทีมของเอเวอร์ตันเนี่ยเดวิดมอยต้องเข้ามา สร้างทีมใหม่ ทีมโค้ช โค้ชที่เข้าไปรักษาการแทนเนี่ยจุดประสงค์ก็คือหนีรอดตกชั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นจุดประสงค์เดียวกัน คือเข้าไปทำทีมแล้ว ให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้น ให้ผลงานอยู่เข้าเป้านะครับสำหรับทีมเล็กๆที่ลุ้นหนีตายก็คือให้รอดตกชั้นนะครับ แต่ของเดวิดมอยเนี่ยเป็นอยู่ในกรณีที่ให้รอดตกชั้นมาได้ ให้รอดตกชั้นนะครับถึงแล้วก็รอดมาได้นะครับ กรณีของเดวิดมอยเนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลกับเอเวอร์ตันเนี่ยที่ผมมองนะในมุมมองของแฟนเอเวอร์ตันคือ เดวิดมอยเนี่ยต้องเข้ามาสร้างทีม ทีมใหม่นะครับ โดยที่จะมี สิบสี่ นักเตะนะครับที่หมดสัญญากับเอเวอร์ตันทั้งยืมตัวและหมดสัญญาในการจ้างงานนะครับในการจ้าง ก็ถ้าเป็นกองหน้าเนี่ยเราพูดถึงในอันดับหนึ่งก็ ดี ซี แอล นะครับ เด็กที่ซื้อมาจาก เซฟฟิล ยูไนเต็ด หนึ่งล้านปอนด์นะครับ อยู่กับทีมมา เก้า ปี ก็มีผลงานที่ดีในบางช่วงของกุนซือบางคน อย่างเช่นอันเชลอตติที่ยิงได้เป็นกอบเป็นกำจนเจ้าตัวติดทีมชาติไปนะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้เลือกที่จะต่อสัญญาอยู่กับเอเวอร์ตันนะครับ คนที่สองคือนิวโมเปที่ไม่อยู่ในแผนทำการทำทีมตั้งแต่ปีที่แล้วในมือของชอนไดนะครับ นิวโมเปเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ยุคของยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ คนที่สามคือโบยาที่ยืมมาจากเชลซีนะครับ เราก็ต้องคืนไปนะครับ คราวนี้เราก็เสียกองหน้าไปสามคนนะครับ คนที่สี่นะครับ ถ้าเป็นแดนกลางก็คนที่สี่ก็ดูกูเร่ที่มีพลัง ฟิตนะครับ วิ่งได้ไม่มีหมดนะครับ แล้วก็มีลูก ที่เซอร์ไพรส์ได้บ่อยๆ หรือเพื่อนๆอาจจะเรียกว่าลูกมั่วก็ได้นะครับ ก็หมดสัญญาครับ แล้วก็ค่าตัวเนี่ย ด้วยอายุอานามและค่าตัวและผลงานโดยรวมเนี่ยมันไม่ถึงกับ จะทำให้เอเวอร์ตันต้องควักเงินจ่ายในจำนวนค่าจ้างที่ต้องการในจำนวนปีที่ทางดูกูเร่ต้องการก็เลยแยกทางกันไปนะครับ คนที่น่าเสียดายคือมองกาล่าที่มาอยู่ที่ ยืมมาจากลียงเนี่ย อันนี้ก็หมดสัญญายืมตัว แล้วก็เป็นตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพในการตัดเกมนะครับ ผมมองว่ามันจะเข้ามา แทนกาน่าเกได้เลย แต่ว่าด้วยการอาการบาดเจ็บเจ็บจนปิดฤดูกาลทางเอเวอร์ตันก็จำใจต้อง คืนคืนให้ลียงไปทำการรักษาเองนะครับ คงไม่เก็บไว้นะครับ คนที่หกก็ลินสตอมนะครับ ที่เข้ามาเป็นตัวเลือกทางด้านปีกขวานะครับ ที่ยืมมาจากนาโปลีที่เคยโด่งดังมาจาก บุนเดสลีกาแต่ไม่สามารถงัดฟอร์มที่ดีได้นะครับ แต่ผมมองว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ ถ้า มันไม่แพงมากเนี่ยเราน่าเก็บไว้แต่ว่าเดวิดมอยก็คงมองว่ายัง ไม่ใช่ ตัวผู้เล่นที่เขาต้องการนะครับ คนที่ เจ็ดนะครับกาน่าเกก็หมดสัญญานะครับตัวคนนี้ก็อยู่กับทีมมารอบสองแล้วทางเอเวอร์ตันก็ หมดสัญญา คราวนี้เราก็ต้องยื่นข้อสัญญาสุดท้ายตัวนี้ก็ได้พี่ๆก็เห็นแล้วว่าเขาได้สัญญาต่อไปอีกนะครับ คนที่แปดเนี่ยแจ็คแฮร์ริสันยืมมาเป็นปีที่สองก็ต้องกลับสู่ลีดยูไนเต็ดครับผลงานปีปีที่สองที่มาอยู่กับเอเวอร์ตันเนี่ยไม่น่าใช้ไรเท่าไหร่ไม่มี โดยรวมแล้วผลงานไม่สู้ดีก็เลยต้องจำเป็นต้องคืนคนที่เก้านะครับอัลคาราสที่ยืมตัวมาอัลคาราสเนี่ยแสดงผลงานได้ยอดเยี่ยมมากจนทางเอเวอร์ตันเนี่ยต้องตัดสินใจซื้อแต่ว่าใน list นี้ก็ต้องอย่าลืมว่ามันก็อยู่ใน สิบสี่ คนที่ทางเอเวอร์ตันต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อในดีลนี้นะครับ คนที่สิบไมเคิลคีนนะครับเซนเตอร์แบ็ก ไมเคิลคีนเนี่ยเมื่อเวดเวด มีอาการมีความฟิตสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นตัวเลือกอันดับที่สามนะครับเป็นเซนเตอร์ตัวเลือกอันดับที่สาม ที่จะลงมายืน นะครับทำให้มีความละเอียดอ่อนมากว่าไมเคิลคีนเนี่ยจะต่อสัญญาไหม ในโจทย์ที่เดวิดมอยต้องเจอคือถ้าเราต้องหาเซนเตอร์เข้ามาเข้ามาให้ได้ เมื่อไม่มีเซนเตอร์เข้ามาให้ได้เราก็ต้องรักษาไมเคิลคีนให้ได้ตัวนี้ เดวิดมอยก็เจอโจทย์ที่ท้าทายนะครับ สิบเอ็ดนะครับกัปตันทีมโคแมนนะครับที่อยู่กับเอเวอร์ตันมาอย่างยาวนานตัวนี้ก็เป็นแบ็คขวานะครับ ทั้งสองชื่อหลังเนี่ยทั้งคีนและโคแมนเนี่ยถ้าพี่เห็นก็จะเห็นได้ว่าทางเอเวอร์ตันเลือกต่อสัญญานะคนที่หนึ่งไมเคิลคีนเป็น backup ชั้นดีนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้เล่นที่ยังมี ความน่าไว้วางใจและลุ้นการทำประตูได้ส่วนโคแมนเป็นจิตวิญญาณของเอเวอร์ตันโดยแท้จริงนะครับผมมองว่าถ้าเอเวอร์ตันไม่ต่อสัญญากับโคแมน โคแมนก็คงจะ ยอมแขวนสตั๊ดแน่นอนผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็คนที่สิบสองนะครับ ไมไอแอชลีย์ยังแอชลีย์ยังนี่ก็หมดสัญญากับเอเวอร์ตันเป็นตัวเลือกเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับคอยช่วยเกมเอเวอร์ตันมานะครับก็สุดท้ายก็หมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้เลือกที่จะต่อสัญญาแล้วนะครับถึงอายุอานามจะมากแต่ความฟิตก็ยังอยู่ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือ speed เดวิดมอยคงมองว่าถ้าเอาไว้แล้วไม่มีแมตช์ให้เล่น หรือให้เล่นมากเนี่ยตัวเลือก ทั้งเด็กดาวรุ่งและตัวที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยมันมันจะเป็นโจทย์ที่ยากในการจัดบริหารจัดการก็ จำใจต้องปล่อยแอชลีย์ยังไปเลยนะครับ สิบสามเบโกวิช ผู้รักษาประตูก็จริงๆแล้วผู้รักษาประตูเนี่ย เบโกวิชเนี่ยเข้ามาออกไปเข้ามาเนี่ยเป็นมาเป็นมือสองตลอด จอร์แดนพิกฟอร์ดขึ้นมาเป็น backup ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราก็เสียมือสองไปนะครับ ที่สำคัญคนที่ สิบสี่ คนสุดท้ายเนี่ย เราก็ยังจำเป็นจำเป็นต้องเสีย เวอร์จิเนียไปอีกนะครับ เป็นเวอร์จิเนียที่เอเวอร์ตันต้อง ต้องเสียเสียไปนะครับ เพราะว่าก็ไม่สามารถสอดแทรกมาเป็นมือหนึ่งได้นะครับ เขาอาจจะต้องการแมตช์แล้วก็หมดสัญญาก็ต้องกลับก็ออกจากทีมไปนะครับ จะเห็นได้ว่า สิบสี่ คนนี้ สิบสี่ คนนี้ต้องสูญเสียไปในหลาย ๆ ตำแหน่งทั้งกองหน้ากองกลางและก็กองหลัง ที่สำคัญก็คือผมไม่แน่ใจว่า ที่สำคัญก็คือ เราต้องหาตัวอะไรเข้ามาทดแทนเพื่อสร้างทีมใหม่ ไม่ได้แค่เสริมนะครับ ไม่ใช่คำว่าเสริมนะครับ เขาต้องเรียกว่าซ่อมเลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ตำแหน่งเนี่ยมัน มันไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกม เราชาวเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ไม่ดุดัน ส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าโฮเกตเนี่ยมันหมดสัญญาก่อนหน้าหรือมันไปก่อนหรือตอนไหนนะครับ ถ้ามีพี่เพื่อนพี่ๆคนไหน จำได้นะครับ ก็มาเม้น แจ้ง ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนจำได้นะครับ ก็มาเม้นเตือนกันได้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะหลงหลงลืมๆไปบ้าง สิบสี่ โจทย์นี้ สิบสี่ คนนี้คือโจทย์ของเดวิดมอยที่ต้องบริหารจัดการนะครับ โดยที่ทาง เอเวอร์ตันต้องหาตัวเสริมมาให้ได้และหา ผู้หาผู้เล่นที่ตรงสเปคเดวิดมอยเข้ามาให้ได้เพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงที่เราจะขายออกเพื่อมารักษาการเงิน ปัญหาเหล่านี้มันไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมเอเวอร์ตันที่มีผู้เล่นหมดสัญญาในปีเดียวกันถึง สิบสี่ คน จริงๆแล้วทีมมันไม่ควรจะบริหารจัดการที่ดี มันจะไม่มีผู้เล่นหมดสัญญาพร้อมกันเยอะขนาดนี้นะครับ มันควรที่จะหมดปี สี่ห้า คน ห้าหก คนเนี่ยครับ แล้วก็สัญญาเนี่ยมันต้องเหลื่อมล้ำกันไปสลับกันปาคือหาเข้ามาเสริมเพื่อรอเพื่อรอเปลี่ยนถ่ายเลือดนะครับ เดวิดมอยก็เจอปัญหาโจทย์ใหญ่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปพูดกันคลิปหน้านะครับ เรื่องที่เดวิดมอยแก้โจทย์และเสริมตัวยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ